แจก หนึ่งพัน บาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ห้าถึงแปด พฤษภาคม หกสิบหก ใช่หรือไม่ ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ แจก หนึ่งพัน บาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ห้าถึงแปด พฤษภาคม หกสิบหก ใช่หรือไม่ โลกโซเชียลแชร์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนรับเงินฟรี หนึ่งพัน บาทจากรัฐบาลเริ่มโอน ห้าถึงแปด พฤษภาคม หกสิบหก ที่แท้ไม่มีจริง ตามที่มีการเผยแพร่ถึงประเด็นเรื่องรัฐ เติมเงินพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านละ หนึ่งพัน บาทเริ่ม ห้าถึงแปด พฤษภาคม หกสิบหก ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากกรณีที่มีผู้ส่งต่อข้อมูลในสื่อออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องรัฐ เติมเงินพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านละ หนึ่งพัน บาท เริ่ม ห้าถึงแปด พฤษภาคม หกสิบหก ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่า รัฐบาลไม่มีนโยบายการเติมเงินพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเริ่มในวันที่ ห้าถึงแปด พฤษภาคม หกสิบหก แต่อย่างใด ข้อมูลข้างต้นนั้นเป็นข้อมูลเท็จที่มาจากผู้ไม่หวังดี ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลัง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมเอฟ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือโทร หนึ่ง หก แปด เก้า บทสรุปของเรื่องนี้คือ รัฐบาลไม่มีนโยบายการเติมเงินพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเริ่มในวันที่ ห้าถึงแปด พฤษภาคม หกสิบหก แต่อย่างใด ข้อมูลข้างต้นนั้นเป็นข้อมูลเท็จที่มาจากผู้ไม่หวังดี ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ